สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาอ่านเรื่อง รุ่งอรุณแห่งราชาปีศาจตอนที่ 5 ฝากกด Subscribe ช่อง Read Manga กันด้วยนะครับ มันดูถูกท่าน ก็ดีแค่ไหน แล้วที่ข้าไม่ฆ่ามัน ขอโทษที่ทำให้ท่านเป็นห่วงอีกแล้วนะครับท่านป้า ข้าได้ยินเรื่องที่ เข้าไปสู้กับชิถูจางเย่แล้วล่ะจ้ะ อย่าทำอะไรบ้าบิ่นอีกเลยนะจ๊ะ ท่านป้า ข้าได้ข่าวมาว่า ถ้าหาก ข้าได้ท็อป 3 ในการแข่งขันของโรงเรียน ข้าก็จะได้ของรางวัลเป็น ยาขนนกฟีนิกซ์ ถ้างั้น ขาของท่านป้าก็มีทางรักษาแล้ว เอาล่ะเอาล่ะไปอาบน้ำอาบท่าให้เรียบร้อยซะนะ ขอรับท่านป้า ท่านก็พักผ่อนเยอะๆนะครับจ้าจ้า ตระกูลชิถู เจ้ากล้ามาแตะต้องหลานของข้า วิ ทรงพลังนะครับท่านป้า ขนาดเดินไม่ได้ดูดิครับ บีบเก้าอี้ซะหักเลย วันต่อมา คนไหนนะอาจารย์คนใหม่ ข้าได้ข่าวมาว่าอาจารย์คนใหม่คือผู้นั้นล่ะ เป็นไปได้ยังไงนางเป็นถึง เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้อะไรกัน ครอบครัวของนางเป็นถึงตระกูลหลัก ทั้งสามแห่ง เมืองหยางเลยนะ งั้นเราก็โชคดีสินะเจ้าคิดไหมถ้าหากเราฮิฮิฮิไม่อยากจะคิดเลย ใครเหรอฟะ ได้ยินไม่ถนัดดูหูมันดิครับ ขยายโตเชีย สอดรู้สอดเห็นจริงๆปักตัก หืม เอ ฮะ ปัจจะเฮ้ย ตกใจหมดเลย หลิวหยา นามนั้นคืออาจารย์คนใหม่ของเจ้า โหเซ็กซี่มากนะครับใส่ชุด เด็ดดวง นอกจาก จะเป็นอาจารย์ของพวกเธอแล้ว ข้าได้รับมอบหมายให้มีหน้าที่สำคัญในการแข่งขันของโรงเรียนด้วยนะ อาเจ๋ย แย่พระเอก สรุปเลยครับ นางมาทำอะไรที่นี่กัน แล้วนางจะสอนอะไรพวกเราได้ โดมิเนทริกเหรอ โดมิเนทริกคือ ส่วนในความสัมพันธ์แบบนายกับบ่าว ซวยแล้วตู นางมีหน้าที่ในส่วนการแข่งขันด้วยเหรอ ข้าต้องโดนนางเจือนตอนยังมีชีวิตอยู่แน่ๆ <laughs> น่าสงสารไปอีกบ้างเลยครับ <laughs> วิญญาณออกจากร่างไปแล้ว จุดจุดจุด บทแรกเราจะมาเรียนกันเรื่องวิญญาณศักดิ์สิทธิ์กันก่อน ว้าว วิญญาณศักดิ์สิทธิ์มันแข็งแกร่งที่สุดในใต้หล้านี่แล้วตื่นเต้นสุดๆตื่นเต้นสุดๆข้าได้ยินมาว่าห้าผู้แข็งแกร่งในเมืองนี้มีวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน นี่แหละที่ข้าอยากจะเรียน ชิ วิญญาณศักดิ์สิทธิ์อีกละ อย่างที่รู้ๆกันทุกคนมีโอกาสปลุกวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ได้ก็ต่อเมื่ออายุครบ 18 ปี หลังจากปลุกสำเร็จแล้วพวกเจ้าก็จะได้เรียนรู้ความสามารถแกร่งๆที่สอดคล้องกับวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของพวกเจ้า คนบ้าอะไรคุยกับแมลงสาบ เฮ้อจี๊ดจี๊ดเจ้าแมลงสาบโธ่เจ้าแมลงสาบเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าอย่าตายนะแล้วข้าจะอยู่กับใคร ร่างกายน่ะมีไว้ขาย ไม่รู้มุกอะไรเขานะครับ ทุกๆปีคนที่มีอายุครบ 18 ปี จะต้องไปที่ศาลวิญญาณ เพื่อที่จะปลุกวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่นั่น สิ่งที่สำคัญมากในส่วนนี้คือ ระดับการฝึกฝนที่เจ้าของเจ้า ถ้ายิ่งสูงเจ้าก็มีโอกาสที่จะปลุกสปิริตที่แข็งแกร่ง พี่ใหญ่สำจังถูก monster จับไปแล้วขอรับ และอีกอย่างหนึ่งจิตวิญญาณของเจ้าก็จะถูกปลุกด้วยเช่นกัน เจ้าก็จะถูกตอบแทนด้วยความร่ำรวยและยศถาบรรดาศักดิ์โดยคณะปกครองแดนแต่นั่นก็สำหรับผู้ที่ปลุกวิญญาณที่แข็งแกร่งได้เท่านั้น แน่นอนว่าเจ้าจะบินได้ ข้าคือบรูซลีแห่งหุบเขาปะจามะไปกวนตีนชิบหายเลยนะครับจุดจุดจุดแคลกโกรธแล้วนะครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อน โอ้โอ ก็จบตอนที่ 5 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมตอนต่อไปกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ